อังกฤษ แคนาดา ออสเตรเลีย แล้วก็โปรตุเกสเป็น 4 ประเทศล่าสุดนะครับที่ออกมาประกาศให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการ และในสัปดาห์นี้ก็จะมีฝรั่งเศสอีกประเทศหนึ่งครับที่จะออกมาให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์ด้วยในการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ทีนี้คำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่าให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อ จะช่วยยุติสงครามในฉนวนกาซาได้หรือเปล่า การจะตอบคำถามนี้นะครับ เราก็ต้องย้อนกลับไปในปี 1947 ที่สหประชาชาติได้มีมติ แบ่งพื้นที่ปาเลสไตน์ออกเป็น 2 ส่วน นั่นก็คือพื้นที่ของปาเลสไตน์แล้วก็พื้นที่ของอิสราเอล ซึ่งอิสราเอลก็ได้รับการรับรองให้เป็นรัฐ หรือว่าเป็นประเทศนะครับได้อย่างไม่ยากนัก เพราะว่าอิสราเอลก็มีชาติตะวันตกหลายชาติ แล้วก็มีอเมริกาเป็นประเทศพันธมิตรนะครับ แล้วอิสราเอลก็ได้ยึดพื้นที่ในส่วนของปาเลสไตน์มาเป็นของตัวเองมากขึ้น นับตั้งแต่ตอนนั้น ซึ่งฝั่งปาเลสไตน์ก็พยายามจะประกาศตัวเองเป็นรัฐเอกราชเช่นเดียวกัน เพื่อให้ตัวเองมีสถานะเท่าเทียมกับอิสราเอล โดยในปี 1988 ปาเลสไตน์ก็ประกาศตัวเองว่าเป็นรัฐเอกราช แต่ว่าการเป็นรัฐเอกราชก็ต้องมีประเทศอื่นให้การรับรองด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็มี 85 ประเทศที่ให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์ ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศที่ไม่ค่อยถูกกับอิสราเอล แล้วก็เป็นประเทศที่เป็นอดีตสหภาพโซเวียตนะครับ หลังจากนั้นพอความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์มีความตึงเครียดมากขึ้น หลายประเทศก็มองว่าการรับรองรัฐปาเลสไตน์ครับเป็นการแก้ไขปัญหาที่น่าจะยั่งยืนครับตามแนวทาง 2 รัฐหรือว่า two state solution เพราะจะทำให้อิสราเอลกับปาเลสไตน์นั้นมีฐานะที่เท่าเทียมกัน และประเทศที่ให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์ก็แปลว่าประเทศเหล่านี้จะสามารถสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตกับปาเลสไตน์ได้โดยตรงครับ ซึ่งหลายฝ่ายก็เชื่อว่านี่จะเป็นการนำไปสู่การเกิดสันติภาพอย่างถาวรในตะวันออกกลาง และที่ผ่านมาทางปาเลสไตน์ก็พยายามอย่างหนักที่จะเรียกร้องให้ทั่วโลกยอมรับรัฐปาเลสไตน์มากขึ้น แน่นอนครับว่าทางอิสราเอลก็ออกมาบอกนะครับว่าจะไม่ยอมให้รัฐปาเลสไตน์เกิดขึ้น แล้วอิสราเอลก็แสดงความไม่พอใจอย่างมากที่ทางอังกฤษ แคนาดา ออสเตรเลีย แล้วก็โปรตุเกสออกมาประกาศยอมรับนะครับรัฐปาเลสไตน์ซึ่งทางอิสราเอลบอกว่าการกระทำแบบนี้เหมือนกับเป็นการให้รางวัลกับกลุ่มฮามาสนะครับที่ก่อเหตุรุนแรงแล้วก็ก่อการร้ายนะครับหลายครั้งในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามการที่ชาติยุโรปออกมาให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์กันมากขึ้นแบบนี้ ก็มีคนที่มองนะครับว่าไม่น่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรให้เกิดขึ้นได้ อย่างการสู้รบในฉนวนกาซาครับก็น่าจะยังคงดำเนินต่อไปโดยที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะว่าการประกาศรับรองรัฐปาเลสไตน์ยังคงเป็นแค่การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นการรับรองด้วยความพูดเพียงอย่างเดียว หากจะรับรองรัฐปาเลสไตน์นะครับแล้วจะยุติสงครามได้ นักวิเคราะห์ก็บอกว่าต้องมีมาตรการที่เป็นการกระทำที่หนักแน่นมากพอนะครับที่จะต่อต้านการทำสงครามของอิสราเอล ไม่ว่าจะเป็นการคว่ำบาตรการจำกัดการส่งออกอาวุธนะครับไปที่อิสราเอล รวมถึงการ ทำให้เกิดพื้นที่ห้ามเครื่องบินรบขึ้นบินนะครับหรือว่า no fly zone เพื่อที่จะป้องกันนะครับไม่ให้อิสราเอลสามารถโจมตีเข้าไปในฉนวนกาซาได้แต่ว่าอย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าที่ผ่านมาครับแม้ว่าหลายประเทศจะออกมาประณามการโจมตีฉนวนกาซาของอิสราเอลครับแต่ก็ยังไม่มีประเทศไหนนะครับที่มีมาตรการจริงจังในการหยุดยั้งอิสราเอลไม่ให้โจมตีฉนวนกาซา ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ทำให้อิสราเอลแม้ว่าจะถูกประชาคมโลกกดดันอย่างหนักแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากนะครับเพราะว่าเป็นการกดดันทางวาจาเท่านั้นนะครับทำให้อิสราเอลยังคงเดินหน้าใช้ปฏิบัติการทางทหารที่รุนแรง ต่อฉนวนกาซาต่อไปได้ ซึ่งสำนักข่าวอัลจาซีราครับมีการรายงานนะครับว่าการที่อังกฤษแคนาดาออสเตรเลียและโปรตุเกสนะครับรวมทั้งฝรั่งเศสด้วยที่จะประกาศให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับเป็นการทำลงไปเพื่อรักษาหน้าของตัวเองเท่านั้นเพราะว่ารัฐบาลของแต่ละประเทศที่กล่าวมานะครับถูกฝ่ายซ้ายแล้วก็ประชาชนนะครับในประเทศของตัวเองกดดันอย่างหนักว่าควรที่จะทำอะไรบางอย่างนะครับที่จะช่วยหยุดยั้งสงครามในฉนวนกาซาแล้วก็ปกป้องชีวิตของชาวปาเลสไตน์ ก็เลยทำให้รัฐบาลของประเทศเหล่านี้นะครับรู้สึกว่าพวกเขาต้องทำอะไรออกมาบางอย่างเพื่อที่จะลดแรงกดดันที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้ประเทศเหล่านี้ออกมาประกาศว่าให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการแล้วนะซึ่งก็เป็นการแสดงออกให้เห็นนะครับว่าพวกเขาได้ทำอะไรลงไปบางอย่างแล้วเพื่อที่จะรักษาหน้าของตัวเองแล้วก็เพื่อป้องกันคำครหานะครับว่าไม่ทำอะไรเลยเพื่อที่จะปกป้องชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในกาซา อย่างไรก็ตามครับการออกมาประกาศให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์ของอังกฤษและชาติอื่นๆในยุโรปครับที่ตามความเป็นจริงแล้วควรจะอยู่ฝ่ายเดียวกับอิสราเอลครับแล้วก็ควรที่จะสนับสนุนอิสราเอลทุกเรื่องนะครับเพราะว่าแต่เดิมชาติตะวันตกกับอิสราเอลก็ถือว่ามีความใกล้ชิดนะครับแล้วก็เป็นพันธมิตรที่อยู่ฝ่ายเดียวกันเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าอิสราเอลกำลังถูกประชาคมโลกโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นการกดดันทางอ้อมให้อิสราเอลต้องรีบหาทางยุติสงครามในฉนวนกาซาครับ ขณะที่ทางปาเลสไตน์และก็กลุ่มฮามาสครับออกมาแสดงความชื่นชมนะครับชาติในยุโรปที่ออกมาให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์โดยบอกว่านี่เป็นการแสดงออกที่สำคัญนะครับที่จะนำไปสู่เอกราชของปาเลสไตน์ได้ในอนาคตแล้วก็เรียกร้องให้ประเทศต่างๆครับที่ยังไม่ให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์ให้ออกมารับรองรัฐปาเลสไตน์ด้วยรวมทั้งยุตินะครับการให้ความร่วมมือหรือว่าสนับสนุนอิสราเอลครับ ส่วนทางอิสราเอลครับก็แน่นอนครับว่าไม่เห็นด้วยนะครับที่มีหลายประเทศออกมาให้การยอมรับรัฐปาเลสไตน์มากขึ้นซึ่งเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลเขาออกมาบอกนะครับยืนยันอย่างหนักแน่นว่ารัฐปาเลสไตน์จะไม่มีทางเกิดขึ้นไม่ว่านานาชาตินะครับจะพยายามกดดันอิสราเอลมากแค่ไหนก็ตาม